มาสู่ช่วงสุดท้ายค่ะอาจารย์ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของคำถามจากทางบ้านนะคะวันนี้มีหนึ่งท่านนะคะถามมาเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมค่ะจะสามารถต่อยอดความคิดสร้างสรรค์อย่างไรในอนาคตได้บ้างคะสำหรับนวัตกรรม
ครับ อันนี้เรากำลังจะพูดถึงไม่รู้คำถามหมายความว่าไงเนาะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่านวัตกรรมมีอยู่แล้วใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดจากนวัตกรรมที่มีอยู่แล้วได้ไหม
อืม อ่า
ได้
อืม
เพราะนั้นมุมของมันก็จะเป็นตั้งแต่เอาง่ายก่อนนะ
ค่ะ
ของที่เราคิดมาอยู่แล้วครั้งแรก มันอาจจะดีแต่เราสามารถที่จะปรับมันได้ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันลักษณะการใช้งานน้ำหนักดีไหม
อืม ค่ะ อืม
ขนาดดีไหมเปลี่ยนวัตถุดิบดีไหมเปลี่ยนสีอะไรดีไหมถ้าเราพูดถึงงานคราฟต์เนาะ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะมีคนบางคนที่ก็ทำงานกับทางแม่ฟ้าหลวงที่นั่นก็จะมีศูนย์ทำเรื่องของตัวเซรามิกก็จะมีเหมือนคนไปเรียนเทคนิคจากญี่ปุ่นมาแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้
อืม อ่า ค่ะ
สีเดิมไม่สวยเลยอยากปรับสีจะใช้วิธีการผสมสียังไงแล้วทำให้สีมันติดอยู่กับตัวชามหรือเครื่องปั้นดินเผา
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของการปรับฟีเจอร์ฟังก์ชันละ
ค่ะ
ทำไปทำมาเราก็บอกว่าเอ๊ะทำเป็นเซรามิกแบบนี้เราน่าจะเอาตัวเซรามิกตรงเนี้ย ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อาจจะเป็นเรื่องของตัวแทนที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการทำเป็น tableware ก็อาจจะเริ่มไปผสมผสานทำเป็นเรื่องของตัวงานที่เป็นตัว display
อืม
งานจากชิ้นเล็กก็งานเป็นชิ้นใหญ่เพราะฉะนั้นการต่อยอดและปรับจากฟีเจอร์ฟังก์ชันหน้าที่เดิมก็อาจจะมีการปรับในเรื่องของตัวบทบาทและหน้าที่ของมันที่แปลงไปใช้อย่างอื่นได้
ค่ะ อืม
ถ้าเราพูดถึงตัวพื้นฐานของคำว่าตัว Creative Economy เนาะงานที่เป็นตัวงาน
ค่ะ
culture เพราะฉะนั้นมุมของการต่อยอดก็
อืม
อย่าไปนึกว่าสิ่งที่ทำออกมาแล้วครั้งแรกมันจบเราสามารถที่จะบิดไปในได้หลายๆมุม
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์อีกหนึ่งคำถามหลายๆคนอาจจะคิดถึงแต่เรื่องของนวัตกรรมกับเทคโนโลยีแต่สำหรับในส่วนของวันนี้ที่เราพูดเกี่ยวกับ
ครับ
creativity แล้วก็ innovation เนี่ยค่ะอาจารย์ มันมีความสำคัญมากกว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆอย่างที่บอกว่า ถ้าทุกคนเนาะเราอาจจะไม่ต้องมองเป็นในเรื่องของการไป สร้างรายได้อย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเห็นว่าสิ่งที่เราอยู่ใกล้ตัวทุกวันนี้วิธีการวางของวิธีการเตรียมตัว
ค่ะ
ถ้าเราจะตั้งความ เขาเรียกว่าถ้าเราจะสังเกตตัวเองบ้างว่าเรารู้สึกเบื่อมันแบบ
อืม
วางตรงนู้นก็ไม่ดีทำแบบนี้ก็ไม่ได้ทำไมเราถึงไม่ลองเปลี่ยน
<laughs> ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าความคิดสร้างสรรค์กับนวัตกรรมเนี่ยในระดับบุคคลเนี่ยก็คือการที่เราเหมือนพยายาม ยกระดับ ของที่เราทำหรือสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยให้มันอาจจะเร็วขึ้นดีขึ้นสะดวกขึ้นสบายขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวมากๆเลยแต่บางครั้งเราอาจจะเอาเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของตัวรายได้มากจนเกินไป
อืม
มันเลยทำให้มองทุกอย่างอาจจะเป็นเรื่องที่มันยากหรือไกลตัว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอะไรที่มันใกล้ๆตัวง่ายที่สุดเลยอย่างสมมติถ้าปีใหม่ทำกับข้าวไหมครับ
อืม ทำค่ะชอบเลย
อะไรบ้างครับมาม่าปลากระป๋องไก่เค็ม
เนี่ยหน้าหนูดูไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ทำยากทุกอันเลย
<laughs> แต่จริงๆเป็นคนชอบทำอาหารค่ะเอาจริงๆอาจารย์คิดอยู่เลยนะว่าอยากจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการ เนี่ยเมนูเดิมๆเนี่ยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามันแล้วก็สร้างมูลค่าขายอันนี้เป็นความคิดที่ยังไม่กล้าทำเหมือนที่อาจารย์พูดเลยค่ะพูดมานี่มีความแทงใจดำเบาๆเหมือนกัน
ดีแล้วครับ แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้กล้าขายก็ไม่ได้แปลกแต่ว่าเรากล้าที่จะลองทำเมนูใหม่ด้วยตัวเราไหม
อืม
จริงๆผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเชฟมิชลิน
อ่า
ก็ตอนเด็กๆเรียนหนังสือด้วยกัน
ค่ะ
ผมจะโดนเลยว่าพอเข้าครัวเสร็จปุ๊บเริ่มหั่นมันจะด่าทันทีว่า
ยังไงคะ อืม
ไม่ต้องก็ได้ ออกไปยืนรอแล้วนั่งกิน <laughs> ไม่ต้องช่วย
<laughs> ไม่ต้องช่วย ช่วยนั่งเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่เพราะทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดขั้นตอนไปหมด
อ่า
แต่ว่าบางครั้งเขาก็จะปล่อยให้เราทำนู่นทำนี่ไปไม่ว่ามันจะผิดถูกแล้วบางทีเขามาชิมเขาบอกเฮ้ยมันก็แปลกดี
ค่ะ อืม
ทำใส่ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่เฮ้ยรส
เป็นเมนูใหม่ใช่ไหมคะ
จริงๆเราความละเอียดอ่อนของอาหารเนี่ยครับถ้าเป็นแบบพวกมืออาชีพหน่อยเนาะ
อืม
แค่จังหวะในการที่ใส่ผิดอย่างเงี้ยรสมันก็เปลี่ยนละ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งคนที่เป็นมืออาชีพมากๆบางครั้งเหมือนแบบมันฟิกสูตร
อืม
แต่พอเราเข้าไปทำให้ครัวเขาปั่นป่วนเนี่ย <laughs> เขามีความรู้สึกว่านี่ก็แปลก
<laughs> ก็ได้สูตรใหม่
มันก็ อาจจะไม่ถึงกับสูตรใหม่ที่กล้าไปขายแต่แบบ
<laughs> ค่ะ
อ๋อตรงนี้พอมันปรับแล้วมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นดีเนาะแล้วเขาก็บอกว่าจำไว้ว่าหลังจะทำ
อืม <laughs>
<laughs> แต่ว่าเนี่ยครับก็จะเป็นประเด็นง่ายๆว่าแบบพอเวลาเราทดลองเราปรับตัวไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นโอกาสในการสร้างสิ่งใหม่ได้เรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าความคิดสร้างสรรค์จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ในสมองเราอย่างเดียวถ้าสมมติว่าเราสามารถนำมาแปลงเป็น
ครับ
Product หรือว่าสามารถไปพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปก็สามารถเป็นเศรษฐกิจที่ดีได้เป็นเขาเรียกว่าสร้างเม็ดเงินกับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โอ้โห
ครับ
ชัดเจนค่ะอาจารย์เรียกได้ว่า 21 เมษายนวันแห่งความคิดสร้างสรรค์ก็คือคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจกันอย่างแจ่มแจ้งนะคะแล้วก็รวมไปถึงข่าวสารต่างๆคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะในช่อง NIA Channel ของเราได้ทุกๆวันพุธที่ 2 และ 4 ของเดือนนะคะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วขอขอบพระคุณอาจารย์ต้นเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับผมยินดีครับผม
วันนี้ได้ข้อมูลเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวสามารถเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ